สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่นครไทยทีวีอยู่กับผมอมฤตเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับบรรยากาศของ ขบวนแห่กฐินนะครับ ของวัดยางโกลน วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เป็นขบวนแห่รถของรถกฐินนะครับฉลององค์กฐิน ซึ่งในคลิปที่ 2 นี้ก็เป็น ขาที่จะกำลังเข้าวัดนะครับก็คิดว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะเข้าไปสู่วัดแล้วนะครับ บรรยากาศก็ยังสนุกสนานเฮฮามันเหมือนเดิมนะครับ แรง ใจแรงศรัทธาของชาวบ้านยางโกลนและใกล้เคียงนะครับก็ยังเขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมนะครับเดินสู้แดดกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังรวมถึงพี่น้องใกล้เคียงนะครับของต่างหมู่บ้านต่างตำบลก็รวมไปถึงบางจังหวัดก็เข้ามาด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็เรื่องราวของความเป็นมา ในการเกิดขึ้นของกฐินครั้งนี้ที่วัดยางโกลนตำบลยางโกลนอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มีทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วก็อีกสองท่านที่เราจะไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่บ้านของหมู่ 4 และหมู่ 5 เท่าที่ผมทราบนะครับก็มีท่านผู้ใหญ่สมหวังหมู่ 4 ท่านผู้ใหญ่พลวัฒน์หมู่ 5 นะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่นะครับ เป็นผู้ที่ปิดทองอยู่หลังพระอีกหลายท่านผมต้องขออภัยหากผมไม่ได้กล่าวนามให้ครบทั้งหมดนะครับและก็รวมไปถึงคณะกรรมการของหมู่บ้านด้วยเช่นเดียวกัน และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายของ ชาวตำบลยางโกลนทั้งหมดนั่นเองนะครับที่มีความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ แรงบุญแรงศรัทธากระแสทานบุญนั้นหลั่งไหลเข้ามาตลอดในครั้งนี้จนทำให้งานนั้นเป็นไปด้วยความ คึกคักและก็ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอบอกตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนปลาบปลื้มและมีความปิติเป็นอย่างยิ่งในการจัดงานทอดกฐินครั้งนี้นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับนั่นคือคุณปัทมพร ทิพย์โสตนะครับซึ่งถือว่าเป็น ตัวหลักสำคัญในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งในทีมงานจัด สร้างการทอดกฐินขึ้นในครั้งนี้ที่วัดยางโกลนนะครับที่เห็นในภาพนี้นะครับคุณน้อยปัทมพร ทิพย์โสตนั่นเองนะครับ และสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่ง ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันนะครับในการจัดงานทอดกฐินขึ้นครั้งนี้ที่วัดยางโกนนั่นคือคุณปัทมนันท์เขมชัยพันธ์ ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณยายคำฝั่งทองเวียงประธานจัดงานกฐินในครั้งนี้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ดังที่ท่านพระอาจารย์มนัสรักษาการเจ้าวาดวัดยางโกนได้กล่าวไว้นะครับว่าความสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ใครเป็นประธานหรือรองประธาน ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราทุกคนต่างตั้งใจเดินทางมาที่นี่ด้วยแรงศรัทธาด้วยแรงบุญ เพื่อมาทอดกฐินหรือถวายผ้ากฐินนั่นเอง ส่วนคำว่าประธานนั้นก็เป็นการสมมุติขึ้นเพื่อให้เป็นผู้ที่ดำเนินการให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนต่างก็มาร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกันอย่างพร้อมเพรียงกันในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นั่นเองครับ
เกิดมาวาสนาน้อยที่มีรักแล้วก็มาทิ้งไอ้ต้องร้องไห้ยามเย็นๆก็ต้องคุณเล่นกันควายยามเย็นๆก็ต้องคุณเล่นกันควายหาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเองหาคู่นอนใจอาวรร้อนทนนาเกินนาละบนว่าผู้บางเว ไอ้ดูแล้วเราองค์สุยากเล่งไอ้ดูแล้วเราองค์สุยากเล่งหัวใจมันเร่งยามมีผู้พนอ คือเขาเรียกว่าเอาว่าถ้าปัวเราหัวใจมันรอ ผมจากสาเพียกรอ พระผมจากสาเพียกรอเห็นใจแล้วก็จะให้เราไปถึงไหน โดดแต่จุงนุ่มลูกคงสาคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับมนเมื่อยามคงใจ จงการุณว่าสร้างบุญเอาไว้ จงการุณว่าสร้างบุญเอาไว้นึกว่าเห็นใจไอ้คนที่ใส่ฟันปลอมนึกว่าเห็นใจไอ้คนที่ใส่ฟันปลอม เรื่องนี้เรื่องใส่ฟันต้องร้องไห้ยามเย็นๆก็ต้องหมุนเล่นกันควายยามเย็นๆก็ต้องหมุนเล่นกันควายหาผู้ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเองหาผู้นอนใจอาวรานเป็นหนาวแล้วเป็นหนาวแล้วเป็นว่าผู้ว่างเอง ดูรับรองสู่ยากเอง ดูรับรองสู่ยากเองหัวใจมันเร่งยาไม่โก้พนอ เจะรู้หรือเปล่าว่าข้าบัวเราหัวใจมันรอ ก็ผมจากเรียกรอ ก็ผมจากเรียกรอเห็นใจแล้วก็จะให้รอไปถึงได้ โอ้มาจุงนุมลูกดวงรักคุณเอาไว้เป็นเพื่อนคนเมื่อจะทุกข์ใจ จงตารู้ว่าท่านคุณเอาไว้ จงรัก จะเอ อาจารย์เอเจอคนชื่อเกมาจะเอกันบ่อยๆเฝ้าติดตามเธองามแล้วก็คอยเฝ้าติดตามเธองามแล้วก็คอยรับพี่หน่อยเธอน้องได้ไหม สวยแม่อย่าที่สวยจัง น้องงามดูได้ บอกว่า ดังที่นอนเหินเจ้ามาจากไกล ดังที่นอนเหินเจ้ามาจากไกลน้องตามไปสบายใจพี่เลย น้องไปดูที่ตาสบายมา มานะ มาเลย เมื่อตกใจ เมื่อตกใจมาแล้วก็มือมันดังหัวเธอที่นี่ตาม เอาหัวนมใครอมก็เลยยัง เอาหัวนมใครอมก็เลยยังเลยเลยดวนคลังตายังให้พี่ใหม่ หากนางน้องยังไม่คู่ใคร หากนางน้องยังไม่คู่ใคร ก็ต้องเธอไปอุ่นใจไว้แค่หนาว รักกันเอามันบ้านแก้วหวานมันเกินแอว หนุ่มสาว ร่วมผูกพันรักกันยิ่งยาวร่วมผูกพันรักกันยิ่งยาวเดินเพียงดาวคู่ฟ้านภา อาจารย์เอ อาจารย์เอ คนงามเอมาจาเอกันบ่อยๆโหถูกใจจัง อาจารย์เอ อาจารย์เอ คนงามเอมาจาเอกันบ่อยๆก็ติดตามเธองามแล้วก็คอยก็ติดตามเธองามแล้วก็คอยรับพี่หน่อยน้องได้ไหม สวยจริงแม่ยอดเป็นสวยจัง งามงามดูดังแต่ก่อนว่าไว้ ดังดานุ่นแป้งไปจากไกล ดังที่ดาเพชรก็มาจากไกลน้องงามตามวัยสบายใจที่เหลือเกิน น้องแม่ดูจะสบายมาเขาไว้มานะพาให้เขาเถิดเมื่อตกตายิ้มมาแล้วแกมือเมื่อตกตายิ้มมาแล้วแกมือมันดังทวนเทินให้ที่นี้ตาม เอาหัวนมถูกใครอมก็เลยยัง เอาหัวนมถูกใครอมก็เลยยังให้หลงเลยชวนคลังชาจังให้พี่ใหม่ หากนางน้องยังไม่คู่ใคร หากนางน้องยังไม่คู่ใคร ก็ต้องเธอไปอุ่นใจไว้แค่นา รักกันเรามันเป็นมันแก้วหวานมันเกินแล้วเขาโดรอเป็นหนุ่มสาวร่วมผูกพันรักกันยิ่งยา ร่วมผูกพันรักกันลูกยาเดือนเพียงดาวคู่ฟ้านภา จังเฮ อาจารย์เอ ถึงเจมันเอบ่อยๆพ่อตามผลงานแล้วก็คอยพ่อตามผลงานแล้วก็
โอ้โห
สัญญาบอกว่า สัญญาบอกว่าออกมาหาในวันพ่อดอง ไม่สบายขอลงข่าวเราตะวันเอาพวกเราเลยเรียนเราที่หนูเราอยู่เรียนเราที่หนูน้องอยู่ไม่ได้บอกว่าน้องเสียใจกูก็ไว้กูรักกันแล้วก็จะเบาแล้วก็ใจชายถึงวันนั้นมาจะมา นั่งสบาย ตอนผมไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น ที่หนุ่มเข้ามาที่บ้านแต่วันนั้นไม่ได้หันสายตาก็น้อง แล้วไม่ใช่แล้วนะ หัวใจฉัน ระบานไม่เสื่อมศรัทธา จำคำมั่นสัญญาแต่ว่านี่ยังจดจำมองกับผม ผมโบสีชมพู ที่ผูหมูเอาแต่ไปดูนมหนู จนนมแล้วมันดำดำดำดูที่รักแก รักแท้ก็คงไม่จำเพียงแค่ทองทางทองสัญญายังหาไม่เจอ คนก็เกละมือฮาวเวคนก็เกละมือฮาวเวโอเคได้ยังมองที่เท่าดาที่ไปถ่ายอยู่ไฟแน่นอนบ่ได้ละใครรักมากินนั่นน่ะลิ้นหัวหน้าบอกนอนเนี่ยเปลือ เดินไปปี นี้เรามีความหวังอาครรักพาที่นาอาจยัง รู้หัวใจประการหัวใจคู่ดูกันทุกที ขอฝากเขา ว่าเรารักหมดใจ แต่ทำไม เมียเราแล้วไปเอาคนอื่น
เต้นเลยเต้นเลยครับเต้นเลยครับเต้นเลยครับ เอาไงเอาไง ร้อนเว้ย
เนี่ยป๋าลุงกรรมการผู้หญิงนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องให้จัดไปบ้านกรรมการก่อน
ได้ได้
ก็ร้อนไม่ได้ลมมาลืม ลืมอยู่ที่วัด เฮ้ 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 เอาซาเล้งไปเลย โอ้โหมารออะไรตรงนี้ล่ะ แพ้ออกหน้าไปเลย ช่วยจ๋าต่อนะจ๊ะ โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนถึงเราจะร้อนจะออกย้อนกันที่บน ยิ่งก็รอกรวงกันเวียนวน และถึงเรียนคนรักลาสุดสำลานเราทำนะร้องไห้มา
สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็เป็นคลิปแห่กฐินรอบพระอุโบสถที่วัดยางโกลนนั่นเองนะครับติดตามรับชมกันต่อไปนะครับวันนี้นครไทยทีวีโดยผมอมฤตเป็นผู้บรรยายก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านในการรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ รักนครไทยรักชุมชนของพวกเราอย่าลืมกดติดตามนครไทยทีวีนะครับ